X Auto Car สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถบ้านเจ้าของมือเดียวสภาพสวยๆ มานำเสนอค่ะ ตัวนี้จะเป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด S หรือ เอฟ ดี ค่ะ ดูภายนอกกันก่อนนะคะ ภายนอกสีสวยมากเลยค่ะ สีเต็มรอบคันเลยค่ะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ เจ้าของมือเดียว ดูด้านท้ายกันค่ะ คันนี้จะได้เซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะคะ สีดำเงาสวยมากเลยค่ะ คันนี้ภาษีถึงปีหกหกนะคะ เจ้าของมือเดียวใช้งานคนเดียวเลยค่ะ ในส่วนถัดไปเดี๋ยวเอพาไปชมภายในกันนะคะ มาดูภายในกันค่ะ อันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสภาพดีมากเลยค่ะ คอนโซลหน้าค่ะ สวยมาก มาสตาร์ทเครื่องเลยค่ะ นี่ค่ะ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนช่อง เปิดวิทยุเลยค่ะ ตัวนี้จะได้เป็นตัวหน้าจอสัมผัสนะคะ เปิดแอร์ แอร์เย็นค่ะ ไม่เหม็นอับนะ ตัวนี้จะได้เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเป็นหน้าจอสัมผัสเลย เปลี่ยนคลื่น หรือว่าจะล็อกคลื่นไว้ก็ได้นะคะ ดูด้านหลังกันค่ะ เบาะหลังค่ะ เบาะหลังสภาพดีมากเลยค่ะ ตรงนี้ยังเอาลงได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปเลยค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นฝาท้าย หรือที่เก็บสัมภาระค่ะ กว้างมาก ยางอะไหล่เครื่องมือยังอยู่ครบนะคะ เครื่องมือยังใหม่อยู่เลยค่ะ น็อตฝากระโปรง ไม่มีรอยแกะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอพาไปชมห้องเครื่องค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของห้องเครื่องนะคะ อันนี้เอสตาร์ทรถอยู่นะคะ เสียงเครื่องนิ่งมากเลยค่ะ โอ้เครื่องสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะน็อตฝากระโปรง สติกเกอร์โรงงานยังอยู่นะคะ บนฝากระโปรง ในข้างขวาค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวค่ะ ใช้งานคนเดียวเลย ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจโทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์หกสี่ เก้าสามสี่ สองศูนย์หนึ่งสี่ เดี๋ยวเอจะลงไว้ให้นะคะ วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากนะคะ